บางคนที่เราฟังเขาอาจจะไม่ได้มีภาระอะไรเหมือนกับเรา
คนบางคนทำมาสิบปี คือมุมมองแต่คนไม่เหมือนกัน ตัวนี้ตอนนี้รู้ตัวเองไหมว่าอันไหนปล่อยวางได้ปล่อยวาง
Work Life Balance เกิดจากคนแบบเนี้ยหาอย่างอื่นทำให้มันเยอะขึ้น
เขาก็ไม่เข้าใจผมอะครับอะไรอย่างเงี้ย
จะเรียกร้องไม่ได้เหรอคะ
ผมรุตนะครับอาอดีตเป็นคุณครูสอนดนตรีตะวันตกนะครับและปัจจุบันเป็นฟรีแลนซ์ครับ
ค่ะ พี่ชื่อกอยนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังทำงานอยู่เกี่ยวกับขายเครื่องพวกประดับอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีมนะคะ เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อกุ้งครับ ทำธุรกิจส่วนตัวครับตอนนี้
ชื่อไพโรจน์นะครับเอ่อตอนนี้เนี่ยอาชีพงานก็คือว่ารับส่งอาหาร
จาวนะครับก็ตอนนี้ทำงานเป็นฟรีแลนซ์ครับแล้วก็เป็นวิทยากรแล้วก็เคยทำงานประจำมาด้วยครับ
อืม
ช่วงสมัยดีๆ
ครับผม
พี่รายได้เยอะมาก เป็นแสนอัพต่อเดือนค่ะ
อืมเป็นแสนเลยเหรอครับโอ้โห
ขายชิ้นหนึ่งก็เป็นล้านแล้วค่ะ เป็นพวกเพชร พวกมุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
งานทุกวันนี้ค่อนข้างดีชอบมากเพราะว่ามีเวลาส่วนตัวเยอะได้แบบอยู่กับครอบครัวอยู่กับ แม่แล้วก็อยู่กับงานโดยที่แบบไม่ต้องคือจัดการบริหารเวลาได้ ดีมาก
สมัยลุงเนี่ยก็คือความคิดว่าทำงานไป พอจบทำงานก็กลับบ้าน
อืม
พรุ่งนี้มา ว่ากันใหม่อีกอย่างหนึ่งสมัยนู้นเนี่ยบริษัทไม่เร่งรัด ว่าคุณต้องเอาให้ได้จบให้ได้คือสบายชิวๆเรียกชิวๆอ่ะไม่เครียดทำงานมีความสุขสมัยก่อนเนี่ยลุงทำอาชีพเดียวเนี่ยมันก็อยู่ได้แล้ว แต่สมัยนี้เนี่ยที่ลุงดูนะ อาชีพเดียวมันอยู่ไม่ได้สมัยนี้เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะอะไรเยอะมันหลายแต่เยอะแยะหมดค่าใช้จ่ายคุณต้องทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนู่นทำสารพัดอย่างเลย เพื่อให้มีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ
คือชีวิตบีมอะบีมบีมทำงานประจำเมื่อก่อนนะคะบีมก็จะจะเทจะเทให้กับเรื่องงานแบบ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดสรรเวลาไม่เป็นหรือว่า mindset ของเราเรามองไปที่เรื่องการทำงานเรื่องของการหาเงินเรื่องของโอกาสที่ผู้ใหญ่มอบให้เราอะค่ะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยบีมทำงานประจำเสาร์อาทิตย์เนี่ยบีมทำฟรีแลนซ์จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยสิบถึงสิบสองชั่วโมงเป็นอย่างน้อยที่บีมอยู่ที่ออฟฟิศ ใช่ค่ะเจ็ดโมงสองทุ่มสามทุ่มกลับบ้าน แล้วเสาร์อาทิตย์บีมก็คือทำทำอีเวนต์เสาร์อาทิตย์ของบีมต่อทำฟรีแลนซ์ต่ออย่างเงี้ยคือถ้าเป็นแบบปีใหม่เทศกาลสงกรานต์อะไรเงี้ยไม่เคยแบบไม่เคยกลับบ้านเลยอะ จนแบบผ่านไปสิบปีอะทำทำอย่างเงี้ยมาสิบปีอะโอ้แล้วแบบกลับบ้านนับครั้งคือนับวันได้เลยอะกลับบ้านนับวันได้เลยอะไรเงี้ยเราไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยไม่มีเวลาให้ตัวเองด้วยเออคือพอแบบถ้าเสาร์ที่ไหนที่หยุดน่ะคือฉันนอนเพื่อที่จะชาร์จแบตที่ที่วันจันทร์กับถึงศุกร์หน้าฉันต้องแบบไปเผชิญกับการทำงานในออฟฟิศอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
คือในมุมผมอะตอนที่ทำงานประจำอะมันไม่สามารถควบคุมชีวิตเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันก็จะมีงานที่ที่เพิ่มเข้ามาโดยที่ไม่เราไม่ได้วางแผนไว้พอเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมครับมันก็มี จ็อบสองจ็อบสามที่เราที่เราทำมากขึ้นอะไรเงี้ยตอนที่ทำเพิ่มสองอย่างสามอย่างอะไรเงี้ย
เออเนี่ย นั่นนั่นนั่นใช่ใช่ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
สมดุลชีวิตก็อาจจะไม่มีเพราะว่ามันต้องโฟกัส
อือฮึ
ในการเรียนรู้เพิ่มขึ้นหรือว่าหรือว่าสร้างประสบการณ์ขึ้นมาใหม่
อ๋อ
ผมจะถูกบังคับให้ทำงานเจ็ดวันนะครับไอ้สิ่งที่ผมไม่แฟร์คืออะไรไหมฮะคือผมไม่ได้โอทีผมผมเป็นนักดนตรีฮะเป็นครูดนตรีบางทีมันจะมีงานนอกงานอะไรเงี้ยของโรงเรียนอย่างเงี้ยมันจะมีวันเสาร์วันอาทิตย์ซึ่งตรงเนี้ยครับเขาจะไม่แฟร์กับผมตรงนี้มากกว่า
ค่ะ ค่ะ ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตครอบครัวหรือว่าส่วนตัวบ้างไหมคะ
ปัญหามันรุมเร้ามากเลยครับ คือผมเป็นแบบเหมือนเด็กจบใหม่อะครับผมทำงานหนักมากครับตั้งใจที่จะทำผลงานให้มันดีที่สุดอย่างเงี้ยทางคุณแม่นี่ก็เหมือนเขาอาจจะน้อยใจอะไรเงี้ยครับตอนสมัยยังไม่ได้ทำงานเนี้ยผมอาจจะมีเวลาไปกินข้าวไปแบบพูดคุยอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้กระทบแต่ทางฝั่งนี้ฝั่งเดียวด้วยมันกระทบกับแฟนคือแฟนผมเนี่ยเป็นพยาบาล กว่าเขาจะลงเวรมาได้เนี่ยมันมีเวลาร่วมกันน้อยมากอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เข้าใจผมอะครับอะไรอย่างเงี้ย
จะเรียกร้องไม่ได้เหรอคะว่าเออขอ ช่วยค่าใช้จ่ายผมนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเงินเดือนเราก็ fix อยู่แล้วถูกไหมคะเงินเดือนครูเนี่ย
ก็พูดยากครับอืมๆ ใช่ๆก็พูดยากแล้วก็ตอนสมัยพี่เป็นอย่างงี้ไหมครับมันเป็นยังไง
เหมือนกันค่ะสมัยก่อนพี่ก็ทำงานบริษัทใช่ไหมคะสมัยที่อายุยังน้อยกว่านี้นะคะ
ครับผม อือๆๆ
ก็เจ้านายสั่งอะไรก็ต้องทำบางทีบอกอุ้ยวันนี้ทำไมทำงานปกติเลิกห้าโมงเย็นวันนี้เลิกตั้งสองทุ่มสามทุ่มอะไรเงี้ยคือบางทีลูกค้าเขาไม่ว่างนะคะกลางวันเนี่ยเราจะไปขายของเนี่ยเราก็ต้องนัดหลังเลิกงานของเขา
ครับ
ซึ่งอันนั้นก็จะกินเวลาส่วนของเราถูกไหมคะ
อืม
แต่เราอยากขายของไหมเราก็ต้องทำใจแต่ว่าของพี่ดีอย่างที่ตรงที่ว่าถ้าเขาให้เราทำล่วงเวลาเขาจะให้เงินเราเพิ่มแต่พี่ก็มีความรู้สึกว่า
ใช่ครับ อืม
ถึงบางครั้งได้เงินแต่เราก็ไม่อยากได้เพราะเราอยากมีเวลาเป็นตัวของตัวเองมากกว่า
เราก็เคยตั้งปณิธานเหมือนกันว่าเราจะไม่เอางานมาทำนอกเวลางานแต่พอตอนนี้มันมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้อ่าฮะมันก็เลยมันก็เลยทำให้เราได้คิดว่าเอ้ยอะไรเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุม ได้บ้างในชีวิตเราอะไร
จนเราเห็นน้องๆอ่ะเข้าปีที่สิบเข้าปีที่สิบเอ็ดอ่ะเราเราเริ่มเห็นน้องๆในออฟฟิศแบบ เด็กใหม่ๆอ่ะเขาเริ่ม มีความ balance ในชีวิตว่าเฮ้ย เฮ้ยมันห้าโมงเสร็จมันคือมันเด้งเลยอ่ะมันเด้งมันไปทำกิจกรรมไปออกกำลังกายไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเราก็ยังนั่งทำงานอยู่ถึงสองทุ่มอ่ะจนมันออกกำลังกายเสร็จแล้วแล้วมันกลับมาที่โต๊ะมาเราก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยจริงๆชีวิตมันมันมี part อื่นนี่หว่าวันลาของบีมนะมียี่สิบวันอ่ะบีมไม่เคยลากิจลาป่วยลาพักร้อนบีมไม่เคยลาเลยนะ
อือหือ
ไม่เคยลาเลยเพราะบีมลาไปอ่ะเราก็ไม่ได้มีความสุขกับการลาพี่เราก็ต้องดูไลน์ดูอีเมลดูอะไรอย่างเงี้ย
แบบที่พี่บอกเลย work life balance เกิดจากคนแบบเนี้ย
นี่แหละเนี่ยแหละ
เพราะว่าเพราะว่ามันไม่ healthy กับชีวิต
ถูกพี่
มันไอ้คำว่า work life balance เนี่ยพี่ก็ได้ยินมาตั้งแต่ตั้งแต่ที่ที่เมืองไทยเอามาใช้กันมันน่าจะเป็นแนวคิดจากแบบเหมือนองค์กรที่เขารู้สึกว่าพนักงานเขาว่าทำงานเยอะไป มันก็เลยถูกโปรโมทออกมาให้ ให้ให้คำนี้ มันเข้าไปถึงคนในบริษัทในองค์กรในองค์กร เอช อาร์ เขาเป็นคนดูเรื่องของการทำงานอยู่แล้วว่าพนักงานทำงานมากไปไหมน้อยไปไหมเขาก็เลยคิดคำนี้ออกมาแล้วก็คนไทยก็เลย
อืม
adopt เข้ามาเพื่อที่จะแบบเหมือนทำให้ทำให้ธุรกิจมันไปข้างหน้าแล้วก็ ทำให้พนักงานมีความสุขด้วยซึ่งอันนี้มันเป็นแนวคิดที่ที่ทุกองค์กรในโลกพยายามจะทำเพราะไม่งั้นไม่มีคนอยากทำงานในองค์กร
สมัยนู้นเนี่ย ไอ้ไอ้ work balance หรือการเก็บเงินเนี่ยมันไม่มีไม่มีใครสอนสมัยก่อนเนี่ย คือบ้านนี่สำคัญสมัยก่อนเนี่ยก็คือทำงานก็มาผ่อนบ้านนะไอ้เรื่องรถไม่สำคัญหรอกรถเก๋งเพราะว่าสมัยนู้นรถไม่เยอะขนาดนี้นั่งรถเมล์อะไรก็ได้แต่บ้านนี่สำคัญก็หักค่าบ้านไปเหลือเท่าไหร่เก็บไว้กินพอกลับมาสมัยนี้เนี่ยพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราถึงรู้ว่าที่จริงการ work balance นี่ไม่ใช่การทำงานเดียวต้องวางแผนการเงินด้วย
ซีเรียสเรื่องการเก็บเงินออมมากเลยครับอะไรเงี้ยเพราะว่าจากอดีตแต่ก่อนเนี่ยพ่อคุณแม่หรืออะไรเงี้ยครับมันเกิดความผิดพลาดด้านนี้มาใช่ไหมครับแล้วผลกระทบเนี่ยมันอาจจะตกมาทางรุ่นผมมันเป็นอะไรที่สำคัญต่อ
อือฮึ ใช่ ค่ะ
work life balance เหมือนกันนะครับเป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันจะไม่ stable ครับพอเราไม่ stable แล้วมันจะไม่มีความสุขอะไรเงี้ยครับแล้วพี่มีความคิดเห็นยังไงครับของผมอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ใช่ พี่ก็ว่ามันก็ต้องเตรียมความพร้อมทุกคนน่ะถ้าคุณไม่มีเงินสายป่านยาวๆทุกอย่าง drop หมดด้านสุขภาพการทำมาหากินการเดินทางทุกอย่างใช้เงินหมดเข้าโรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ยใช้เงินไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นเรื่องหมอเรื่องอะไรเนี่ยเราต้องมีเราต้องมีเงินเก็บตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าคุณมีความพร้อมแค่ไหนอย่างที่บอกถ้าคุณมีเงินเก็บโอเคคุณก็อาจจะไปได้สบายๆแต่ถ้าคุณไม่มีเลยเนี่ยใช่ไหมคะมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงซึ่งตอนนี้คุณจะไปหยิบยืมใครมันก็ยากตั้งแต่โควิดมาเศรษฐกิจไม่ดีความต้องการของคนก็น้อยลงทุกคนก็อยากจะแบบสนใจเรื่องสุขภาพมากกว่าจากที่เคยขายได้เป็นแสน
อืม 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 ครับ ก็จริงนะครับ อ๋อ ครับ
ยอด drop ลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่างเงี้ยซึ่งเงินเก็บเราจะต้องงัดออกมาใช้
เพราะว่าพี่มีฐานเงินเก็บอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่เราเราต้องมี
ถ้าเกิดเราไม่มีฐานเงินเก็บมันก็มีความสมดุลแล้วเราจะเดือดร้อนถูกไหมฮะก็เหมือนกับผมนะผมก็แบบ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่รอดมาได้นี่ก็เพราะเงินเก็บนะตอนอะอย่างผมมัธยมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนมหนึ่งเนี่ยได้ตังค์มาโรงเรียนวันละสี่สิบบาทอย่างเงี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็ได้ใช่ไหมครับแต่ยุคปัจจุบันเนี้ย
อือหือ ใช่
ร้อยหนึ่งอะครับพี่กอยมันมันเหมือนแบบ
ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวก็หมดแล้ว
ใช่ไหมฮะมันแต่ก่อนผมทันนะยี่ชามละยี่สิบบาทเองสมัยก่อนอะพิเศษยี่สิบห้า
ใช่สมัยพี่ชามละ
ใช่ไหม
สลึงห้าสิบตังค์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ผมจะซีเรียสเรื่องนี้มากและพยายามบอกกับภรรยาเงี้ยว่าเจียดเงินตรงไหนได้เนี่ยพยายามมาเป็นเงินเก็บออมอะไรเงี้ย
อือหือ
อะไรที่ไม่มีหรืออยากได้เนี่ยเราก็ต้องดูใช่ไหมครับตามความเหมาะสมอะเนาะ
ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ถูกไหมคะใช่ ชั่วโมงนี้มันต้องตัดสิ่งที่เราไม่จำเป็นถูกไหมคะอย่างเช่นเครื่องประดับที่พี่ทำอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ทุกคนก็เลยแบบต้องตัดออก Work Life Balance ในปัจจุบันพี่ว่าทุกคนควรจะมีประกันชีวิต
อืมจริงนะครับ
เพราะเวลาถึงเวลาที่คุณจะต้องมีเงินก้อนมาจ่ายค่าหมอเงี้ยบางทีมันมันไม่ทันอ่ะ
ครับ
เงินหมุนเราไม่ทันถูกไหมคะแต่ถ้าเราจ่ายทุกเดือนทุกเดือนเป็นเป็นเงินประกันเราจะมีเงินเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องควักเนื้อของเราซึ่งบางครั้งแบบเป็นล้านก็มีนะคะ
ถูกครับ มีมีบางโรคอะครับห่มดเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช ค่าใช้จ่ายใช่คือเศรษฐกิจไม่ดีแล้วมันไม่ได้เป็นเฉพาะเราทั่วโลกอยู่กับมันให้ได้อยากกินเราต้องนึกว่าเท่าไหร่
ครับ
รายได้เราน้อยลง
อืมอืม
เราก็ต้องทานน้อยลง
เราก็ต้องมี limit ถูกไหมครับเออมันไม่ใช่ว่าเรางดเลยเงี้ยผมว่ามันมันเป็นอะไรไม่มีความสุขนะครับ
ใช่ ค่ะ ทุกอย่าง
สุดท้ายเนี่ยพอปัจจุบันเนี้ยค่ะลาออกมาได้ประมาณแบบ สี่ห้า ปีแล้วมาเป็นฟรีแลนซ์เรารู้สึกว่าชีวิตเรา balance ได้มาก เอาเรียกว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากตอนทำงานออฟฟิศเลยอะจัดสรรเวลาได้เราสามารถจัดสมดุลในชีวิตเราได้ว่าโอเค week นี้เราทำงานนะเรามีเวลาว่างกี่วันบีมสามารถกลับบ้านไปหาแม่บีมอยู่กับแม่บีมได้แบบ สามถึงห้า วันแล้วสิ่งที่เราเห็นจากจากแม่เราอะเราเห็นแบบแม่เรายิ้มแม่เรามีความสุขจากการที่เรากลับมาหาเขาอะแต่ว่ามันก็ต้องแลกกับความมั่นคง
อืม อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่กับการขยันนะขยันด้วยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะมันต้องมีระเบียบต้องขยันอะไรเงี้ย
อืม ใช
เนี่ยนี่คือข้อดีครับพอเรามันเป็นอิสระเงี้ยเรากำหนดได้แต่ทั้งนี้นั้นอย่าลืมนะ
่ ค่ะ
มันก็เป็นดาบสองคมอะไรเงี้ย
เราก็รู้แล้วว่าเราจะ
อืม
balance ชีวิตของเราได้ยังไงบ้าง
อืมอืม
อืมให้เราแบบโอเคทำงานก็ดีด้วยแล้วก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ที่เราต้องการด้วยอะไรเงี้ยครับงานมันก็จะมีกรอบเวลาที่ที่เราได้ทำอะไรเงี้ยในในสิ่งที่เรารับผิดชอบ
อืม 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 อืม
อ่าแล้วก็มันก็จะมีสิ่งที่เราอยากทำหลังจากที่เราเลิกงาน
แล้วเรื่องงานที่พี่ทำอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้างคะจบงานจบจบมาแล้วทำงานก็คือชีวิตพี่ก็คือแบบสามารถ balance ตัวเองได้จนทุกวันนี้เลยใช่ไหมคะ
คือพี่ว่าพี่เลือกเลือกตัวเองเป็นแบบนั้นมากกว่าเพราะว่าเมื่อก่อนอย่างตอนตอนทำงานประจำตอนช่วง
อืม
ช่วงวัยรุ่นจนถึงช่วงแบบสัก สามสิบกว่าอะไรเงี้ยก็ก็เลือกงานที่มันรู้สึกมันไม่ลดทอนตัวตนตัวเองแล้วก็มีเวลามากพอที่จะแบบเที่ยวลาพักร้อนหรืออะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้สึกว่าว่าว่าชีวิตมันมันถูกจำกัดด้วยด้วยการทำงาน
แสดงว่าพี่รู้สึกว่าการ balance ตัวเองหรือว่าการจัดสรรเวลาให้ตัวเองเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันมันควรจะมีมาตั้งแต่แบบการทำงานตั้งแต่เรียนของพี่มาตั้งแต่แบบเริ่มต้นชีวิตมาเลยใช่ไหมคะ
มันมีคำคำหนึ่งที่พี่อะชอบนิยามตัวเองแล้วก็เพื่อนอะชอบเพื่อนก็จะรู้เหมือนกันว่าพี่เป็นคนที่แบบเลือกงานที่มันทำงานสนุกลุกนั่งสบายบ่ายนวดเท้า
อืมแล้วพี่ไปนวดเท้าจริงๆเหรอ
นวดดิบอกลูกน้องว่าไปนวดเลยมีอะไรโทรมา
อืมอ๋อแสดงว่าพี่ก็เป็นหัวหน้าเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่ก็ดูทำงานชิลถูกไหม
คือมันไม่ได้ชิลหรอกด้วยด้วยเนื้องานมันมีรูปแบบการบริหารจัดการที่ที่มันอยู่ในระยะเวลาอยู่แล้ว
อ๋อ
คือไม่ใช่ว่าเช้าชามเย็นชามนะ
อืมอืม
คือเหมือนกับว่าบางทีเราเลิกเราเราทำงานเสร็จตามกำหนดเวลาก็จบแต่ถ้างานไหนที่มันไม่เสร็จก็ทุ่มเทให้มันจบเต็มที่
แล้วแล้วพี่ออกมานวดเท้าตอนกลางวันอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดแบบเจ้านายโทรมาว่ามาหาที่ห้องด่วนเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วพี่ทำไงอ่ะ
ก็เดินไป
เอาแล้วร้านนวดเท้ากับบริษัทพี่มันอยู่ใกล้กันเหรอคะ
พี่ก็ต้องเลือกไงที่มันอยู่ใกล้กัน
อ๋อพี่คิดมาแล้วอ๋อพี่คิดมาแล้วว่าฉันต้องหาที่ที่ใกล้ๆกันอ๋อโอเคโอเคเออมันก็เป็นการ
<laughs> พี่คิดมาแล้ว ใช่ใช่
balance อย่างหนึ่งของพี่นะแต่พี่ไม่รู้สึกพี่รู้สึกผิดไหมกับการที่เราเอาเวลางานไปทำเรื่องส่วนตัว
เออจริงๆพี่ว่าพี่พี่ทำงาน work เออเขาเรียกว่าอะไรทำงานจาก anywhere
อ่า
มาตลอดเวลาอยู่แล้ว
แสดงว่าพี่ก็พี่ก็คิดวิธีการ balance ชีวิตของพี่มาแล้วแหละว่าจะทำยังไงที่แบบใช้ชีวิตตัวเองได้ด้วยทำงานให้ได้ดีด้วย
ใช่
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าแบบเราไม่เคยคิดอะไรเลยมันคิดมาก่อนแล้วเรารู้ตัวว่าเราว่าเราทำอะไรเคยมีเอ่อออฟฟิศอยู่ที่หนึ่งที่พี่พี่ก็ไม่ชอบพี่ก็พี่ก็ลาออกลาออกแบบง่ายๆตอนนั้นบินกลับมาจาก ไทเปเขียนเมลลาออกบนเครื่องบินสมัยนั้นยังไม่มี Wi-Fi
อืม
พอเครื่อง landing ปุ๊บก็กดส่งออกเลย
เอ่อการที่เราลาออกจากที่หนึ่งไปทำงานอีกที่หนึ่งอ่ะมันจะมี gap ช่องว่างตรงนั้นนะพี่ไม่ไม่รู้สึกว่าช่องว่างตรงนั้นอ่ะมันรู้สึกว่าพี่จะว้าวุ่นว่าเฮ้ยชีวิตฉันจะต้องแบบไปเจออะไรข้างหน้าหรือเปล่าถ้าฉันออกไปแล้วอะที่ฉันทำอยู่มันน่าจะดีแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่นะก็มันจริงๆมันถ้ามันสุขนิยมแล้วมันรู้ว่าเราอยากได้อะไรอะมันจบแล้วล่ะ คือตอนนี้ถ้าเกิดอยากกลับไปแก้อะไรตอนเด็กนะก็คงอาจจะกลับไปหาอย่างอื่นทำให้มันเยอะขึ้นให้มันมากขึ้นเหมือนตอนเหมือนเด็กสมัยนี้ไงต้องมี
อืม
passive income มีหลายงาน
อื ม
เอ่อออนไลน์ที่หนึ่งแล้วก็รับผิดชอบงานอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย
เอาจริงๆสิ่งที่พี่เล่ามาบีมรู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ mindset จริงๆ
ใช่
อืมถ้าเราปรับแบบ mindset ของเราได้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตแบบไหนอะทุกอย่างมันสามารถ
อืม
balance ได้หมดเลย
บางคนทำงานเยอะเอ้ยผมความความสุขกับงานผมก็ไม่เครียดใช่ไหมคือมุมมองแต่คนไม่เหมือนกัน ตัวนี้ตอนนี้รู้ตัวเองไหมว่าชอบทำงานอะไรมากที่สุดคุณถามคนบางคนทำมาสิบปีแต่ไม่จริงแล้วก็ไม่ชอบงานนี้เลยแต่ต้องทำ
ผมว่า ไม่ได้เจอในสิ่งที่เรารู้สึกว่างานอะไรที่เราชอบที่สุดแต่เจอคุณค่าของการทำงานเจอว่าเราทำงานนี้ทำไมแล้วก็เพื่ออะไรผมเนี้ยทำกราฟิกใช่ไหมครับนั่งกราฟิกนั่งอยู่หน้าคอมนานๆเนี่ยผมก็ไม่ชอบนะถ้าต้องนั่งอยู่หน้าคอมประมาณแบบเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเราอาจจะไม่ได้ชอบ
อ่าฮะ อ่า อืมอืม
เนื้องาน
อืมอืมอืม
แต่ผมรู้สึกว่าตอนที่เราได้ทำงานแล้วก็คนที่จ้างเราเขาได้เห็น
อืมอืม
สิ่งสวยๆที่มันเกิดขึ้นแล้วเขามีความสุขอะไรเงี้ยอันนั้นคือ
อืมอืมอืม
นั่นคือ รูปแบบการทำงานที่ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากขึ้น
อื
ก็คือคุณค่าของการทำงานนั้น
ม
บางงานที่บีมทำนะอย่างงานฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยบีมก็ไม่ได้มองว่าจะต้องมองที่ยอดเงินเป็นหลักเรามองว่าเราอยากทำไหมเราทำแล้วเราได้อะไรกับงานที่เราทำเรามีความสุขกับมันไหมเหมือนกับที่พี่กุ้งบอกอะว่าเมื่อก่อนอะพี่กุ้งจะ
อืม อืม อืม
balance ชีวิตโดยการที่เราเลือกงานที่เราอยากทำแล้วอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขเราทำมันนั้นทุกวันนี้บีมก็เริ่มเป็นแบบนั้น
อืม อืม อืม
บีมอาจจะคิดช้ากว่าคนอื่นไปสักหน่อยนึง
ไม่หรอกเพราะตอนนั้นพี่พี่ว่าก็พี่ว่าบีมีความสุขมีความสุขกับชีวิตแบบนั้น
เป็นไปได้บีมอาจจะไม่รู้ตัว
<laughs>
อาจจะมีความสุขบนความเครียดรวมอยู่ในนั้น
แต่ก็มีความสุขแหละไม่งั้นคนเรามันอยู่ไม่ได้หรอก
ใช่แต่เห็นยอดเงินในบัญชีแล้วก็มีความสุขนะพี่นะ
อ่ะก็คือนั่นแหละไงก็คือความสุข
ถ้าให้บีมกลับไปแก้ไอ้สิบปีนั้นไหมอะบีมก็ไม่กลับไปแก้นะบีมทำงานในสิบปีเนี่ยบีมได้ค่าตอบแทนที่สูงเรารู้สึกว่าเรามีเวลาที่จะกอบโกยมันได้อะเราก็กอบโกยมันไว้ก่อนแล้วพอจังหวะนั้นเราออกปุ๊บคือมาเจอโควิดพอดี
อืม
มันก็ทำให้บีมมีเงินก้อนหนึ่งที่ที่เรายืนได้แต่สิ่งที่ต้องแลกคือความเป็นอิสระในชีวิตแลกกับการไม่ได้ทำ
อืม
passion ต่างๆในชีวิตแลกกับการที่เราไม่ได้มีเวลาให้ครอบครัว
มีข้อดีข้อเสียของการ
ใช
ทุ่มเท
่ ถูกทุกวันนี้นะด้วยความที่อายุเราแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่มันทำแล้วมีความสุขอ่ะมันซื้อความสุขให้ตัวเองได้อ่ะก็เลือก
อืม หรือว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของอายุที่มากขึ้นหรือเปล่า
อายุเป็นเป็นไปได้
มันทำให้คนเราหันกลับมามองตัวเอง
ซื้อความสุขให้ตัวเองใช่
เออ
พออายุมากเนี่ยอันแรกแรกคือการป่วยมันจะมาหมดโอ้ยสารพัดโรคหัวใจเบาหวานอะไรมันมากันหมดเลย work balance ของลุงก็คือว่าหนึ่งจะทำไงให้สุขภาพมันแข็งแรงถือว่าแข็งแรงนี่มันดีอย่างคือไม่ต้องไปหาหมอเสียเงินเยอะอ่ะสอง ไม่เป็นภาระลูกหลานกินอาหารที่มีประโยชน์ทำจิตใจให้สงบมองโลกในแง่ดี
พี่ให้ความสำคัญกับการมีสุขภาพที่ดีเพราะถ้าเราไม่มีสุขภาพที่ดีเราจะทำอะไรมันก็ยากอะถูกไหมคะอย่างเช่นถ้าคุณเดินไม่สะดวกอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมคะจะไปไหนมาไหนมันก็ไม่ไม่ได้ถูกไหมคะแล้วความ
ครับ
balance ของคุณรุตอยู่ที่ตรงไหนคะ
อ๋อผมจะเป็นเขาเรียกว่าแบ่งเป็นอย่างละครึ่งครับอะไรเงี้ยคือคือผมก็พูดจริงๆนะตอนนั้นผมก็ทำงานหนักจริงๆนะเจ็ด
อ๋อ
ค่ะ
วันคือแบบ ผมเกือบจะไม่ balance เกือบจะไม่สมดุลเหมือนกันนะแต่ทีเนี้ยอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ
น้อยไปมันก็ไม่ดี
ค่ะ
ผมก็เลยเลือกในทางสายกลางครับเพื่อให้มันสมดุลมากที่สุดอะไรเงี้ยเราจะมีเวลาไปหาคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยไปเที่ยวกับแฟนเรามีเวลาให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คือทุกวันนี้บิมไม่ได้ไม่ได้มองเรื่องเงินเป็นหลักแล้วนะจากเมื่อก่อนเรามองเรื่องเงินเป็นหลักถูกปะคะทุกวันนี้บิมรู้สึกว่าบิมมีเงินเท่านี้แต่ว่าบิมมีความสุขอีกเท่านี้อ่ะบิมก็แลกนะบิมก็ยอม
อืม อืม อืม
balance เงินกับความสุขให้มันเท่ากัน สมมติว่าถ้าบิมเลือกได้ว่าบิมได้เงินหมื่นหนึ่งโอเคมันอาจจะน้อยมากสำหรับสมัยก่อนที่บีมอยากได้แต่สำหรับบีมณปัจจุบันเฮ้ยหมื่นหนึ่งมันเยอะมากเลยแต่ถ้าอีกก้อนหนึ่งอ่ะมันมันสามารถทำให้บีมมีความสุขได้อ่ะบีมก็สามารถจะเอาเงินหมื่นหนึ่งก้อนนี้และอีกครึ่งหนึ่งอ่ะบีมก็เอาไปไปซื้อความสุขให้ตัวเอง
อืม อืม
ชีวิตเรามีความสุข
อืมใช่
ในแบบที่ที่เราที่เรานิยามเอง
ถูกต้อง
มันไม่ใช่ว่าสมดุลของเราจะเหมือนกับสมดุลของคนอื่นๆมันก็ต้องดูว่าเรามีความสุขกับอะไร
ถูกต้อง อืม
แต่มันก็ต้องควบคู่ไปกับสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบด้วยการเงินเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อืม
เรื่องของสายสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว
อืม
นะฮะเราก็มีเวลา ในสิ่งที่เราอยากจะทำในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าในสี่มิตินี้มันมันทำให้มีความสมดุลเกิดขึ้นในชีวิตถ้าเรา
อืม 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 อืม
balance
อืม
ได้ดีมากขึ้นอ่าหรือว่าเราเอาจะก๊อปปี้คนที่เขามีประสบการณ์มา
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้อย่างผมเงี้ยก็ก็ก็มีภาระ
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยครับอืมบางคนที่เราฟังเขาอาจจะไม่ได้มีภาระอะไรเหมือนกับเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันคือการที่เราได้เรียนรู้มุมมองหลายๆอย่างของคนแล้วก็เอามาเอามาปรับใช้
อืม อืมอืมใช่ใช่
พี่กอยครับแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่ไหมครับหรือทุกคนที่กำลังชมอยู่นะครับว่า เราสร้างชีวิต balance ยังไงหรือชีวิตที่สมดุลยังไงนะครับ
ค่ะในมุมมองของพี่นะคะสมัยก่อนที่พี่ทำงานประจำอะนะคะหาความสมดุลให้ได้ว่าเอออันนี้งานนะก็ต้องทำงานหาเวลาให้กับตัวเองบ้างทำแต่งานอย่างเดียวแต่สุขภาพคุณเสื่อมโทรมมันก็ไม่ใช่คุณก็ควรจะดูแลไปพร้อมๆกันงานประจำคุณอาจจะรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายคุณอาจจะต้องหารายได้เสริมไหม เราทุกคนทำได้ถ้ามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ
ครับ
พี่อยากฝากเรื่องของการตระหนัก ความสุขของตัวเองเป็นหลัก ถ้าถ้าเรารู้ว่าเรามีความสุขอะไรแบบไหนแล้วเราก็ทำแบบนั้นชีวิตมันก็จะสมดุลไปเองโดยโดยธรรมชาติโดยไม่ฝืน แล้วก็ยั่งยืน
คือถ้าเกิดชีวิตเราเนี่ยนะมีความสุขมากๆเนี่ย ว่า work balance จะดีอันไหนปล่อยวางได้ปล่อยวาง
การทำฟรีแลนซ์เนี่ยมันก็สามารถ work life balance ได้ครับนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการทำฟรีแลนซ์เนี่ยเราจะต้องมีระเบียบเราต้องรู้จักพัฒนาตนนะครับเราต้องรู้จักการหาช่องทางใหม่ๆเราต้องเดินสายกลางนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างมันจะ balance แล้วจะไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตนะครับเราจะมีความสุขกับชีวิตเลยครับ
บีมว่าการจัดสรรเวลาในแต่ละเรื่องในแต่ละ part ในชีวิตอะให้มันให้มัน balance กันพอดีกันทั้งหมดอะค่ะแล้วในแต่ละ part เนี่ยเราต้องต้อง balance อย่างมีความสุขด้วยอะอันนั้นมันคือสมดุลในชีวิตของบีม
ไม่คาดหวัง
อืม
อะไรมากจนเกินไป ว่ามันจะต้องสมบูรณ์ perfect ทุกอย่างต้องมีเงิน
อืม
มากๆหรือว่าต้องมีความสุขมากๆหรือว่าจะต้องมีสายสัมพันธ์ที่ดีมากๆแต่มันคือการที่เรารู้ว่าอะไรสำคัญ
อืม
ในชีวิตเราบ้าง
อืม
แล้วเราสามารถแบ่งเวลาให้กับเรื่องเหล่านั้นอะไรได้บ้างมันอาจจะไม่ต้องเอา
อืม
สิ่งที่โลกโซเชียล มาตีกรอบว่าชีวิตเราต้องมีแบบนี้ชีวิตเราต้องเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะนิยามชีวิตที่เราต้องการ
อืม อืม
มากกว่าว่าชีวิตเราต้องการแบบไหนเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลังเราก็
ใช่ อืม
จำกัดคำนิยามชีวิตในแบบที่เราต้องการจริงๆว่าความสุขในชีวิตของเรามันเป็นมันเป็นแบบไหนและเราต้องเริ่มจากอะไรก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่
คือบีมเชื่อว่าเด็กหรือว่าคนในสมัยนี้ค่ะเขาสามารถ balance ชีวิตหรือว่าให้ความสมดุลกับชีวิตตัวเองได้ดีนะคะมีความ balance ในตัวเองในแต่ละเรื่องอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าทุกคนจะจัดการความ balance ของตัวเองในแต่ละเรื่องได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง
เรารู้ว่าเราอยากได้อะไรอ่ะมันจบแล้วล่ะก็เลือกงานที่มันรู้สึกมันไม่ลดทอนตัวตนตัวเอง
เจอคุณค่าของการทำงาน เจอว่าเราทำงานนี้ทำไมแล้วก็เพื่ออะไร
อะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีครับน้อยไปมันก็ไม่ดี
เราเลือกงานที่เราอยากทำแล้วอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขเราทำอันนั้น
การเงินเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อืม
เรื่องของสายสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว
อืม
นะฮะเราก็มีเวลา ในสิ่งที่เราอยากจะทำในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าในสี่มิตินี้มันมันทำให้มีความสมดุลเกิดขึ้นในชีวิตถ้าเรา
อืม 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 อืม
balance
อืม
ได้ดีมากขึ้น
ถ้าถ้าเรารู้ว่าเรามีความสุขอะไรแบบไหนแล้วเราก็ทำแบบนั้นชีวิตมันก็จะสมดุลไปเองโดยโดยธรรมชาติโดยไม่ฝืน แล้วก็ยั่งยืน
อันไหนปล่อยวางได้ปล่อยวาง
ไม่คาดหวัง
อืม
อะไรมากจนเกินไป ว่ามันจะต้องสมบูรณ์ perfect ทุกอย่างแต่มันคือการที่เรารู้ว่าอะไรสำคัญ ในชีวิตเราบ้าง